สวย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 
พี่ไอพี่ไอกันนะ
เขาจุบเยอะมากตรงกลางพี่
ไอ้เหี้ยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
ปิดไปชุบเพื่อนหน่อยฮัลโหล
ปืนเล่นบนรถไฟนะปืนเล่นบนรถไฟกูไม่ตายกูไม่ตาย
โอเคโอเค
เฮ้ยมันมันมีญาติมันอยู่
เยอะเยอะฝั่งกูเยอะเยอะเปลี่ยนนี่
เนี่ยมันเล่นคนหนึ่งนี่โอ้ยเยอะกี่คน
ดับแล้วพี่ไปดับแล้วเนี่ย
ไหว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 
ไหวไหวไว้ก่อนไหวไว้ก่อน
ลงดีลงดี
ไหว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 เอ้ยกูโดนกูโดน
ไหวไหวไหวไม่มีโดน
เยี่ยมมาโคตรเยอะ
เราอยู่บนเนินเราอยู่บนเนินเราเยอะเยอะ
หนีมันหนีมันหนีมันไม่กล้ามันหนีมันหนีแล้ว
มาหน่อยมาหน่อย
เล่นเลยไอ้
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เนี่ยรถประมูลเนี่ย
กูเกี่ยวอยู่กูตามอยู่นี่
เกี่ยวดีประมูล
ใครอุ้มใครอุ้มใครอุ้ม
ปูนมันอ่ะพี่
มันโง่
แดกอย่าง
เกี่ยวเลยไปเลย
โดน
ปูน
วิ่งล่อมันกลับมาดิวิ่งล่อมันกลับมาดิตรงนี้มันหนีหมดแล้ว
ไม่โดน
กลับมาได้ป่ะ
แล้วประมูลที่แปดอ่ะมันจะมันซุนอยู่มันซุนไหม
ฟาเต้เนี่ยกำลังไป
เฮ้ยรถคันสีฟ้ารถคันสีฟ้าน้ำเงินอ่ะเอามาดิรถประมูลอ่ะไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
ได้ตรงนั้นได้ใช่ป่ะผมจะไล่สูตรนะผมจะไล่
เอาไงพี่ไป
ควันขึ้นควันขึ้น
โดนอีก
ควันมันขึ้น
เลยที่ไหนเพื่อนน่ะ
มาช่วยมาช่วยตรงนี้
ดับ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 
มั่ว
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
ไว้ยิงมันไว้ยิงมันไว้
ร
เอ้ยพวกมันอยู่นี่นะพยายามพยายามให้มันหลุดหน่อย
มันเล่นนะเว้ยมันลงมาเล่นนะมันลงมันลงมาเล่นนะ
ไหนพี่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โอ้โห
รางรถไฟอ่ะไปเรื่อยเจอเลยใกล้
เล่นมันมาเล่นพี่มาเล่น
มันเล่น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 ลงมาหน่อยลงมาหน่อยรวมดิรวมดิข้างทางรถไฟทางบ้านว่าฟาเตสอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
หน่อยรางรถไฟไปทางฟาเตสอ่ะขี่รางรถไฟไปทางฟาเตส
ทางดินอ่ะมามาเติมเยอะมันเติมเยอะ
บินไปทางไฟอ่ะขวาอยู่
ไม้
เฮ้ยมันตายเยอะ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 
อย่าลงรถนะ
ไม่เล่นเลยมึงมาเล่นเลย
ตายที่อะไรปัญญาอ่อนมโนว่ามึงไงสัตว์
เว้ยเอาแม่งดีเอาแม่งดีอีสัตว์ชุบดีชุบดีเดี๋ยวกูยิงให้ชุบดี
ใครชุบซองกูวะ
ชุบเลยชุบเลยเดี๋ยวยิงให้ชุบเลย
เยอะเล็บชุบเยอะเล็บชุบเยอะเล็บชุบเยอะ
เฮ้ยยิงกูดิเด้อเด้อเด้อ
ชูไปตินแล้วชูไปตินแล้ว
สวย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 
พี่ไอพี่ไอกันนะ
เขาชุบเยอะมากกลางพี่
ไอ้เหี้ยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
ปิดไปชุบเพื่อนหน่อยฮัลโหล
ปืนเล่นบนรถไฟนะปืนเล่นบนรถไฟกูไม่ตายกูไม่ตาย
โอเคโอเค
เฮ้ยมันมันมีญาติมันอยู่
ชุบเยอะฟังกูชุบเยอะเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เราเราอยู่ไหน
ยิงหน่อยขอเป็นหนึ่งหมวกเบอร์เกอร์หมวกเบอร์เกอร์
มันมันแทงมันมันแทง
เล่นในไฟไปเดี๋ยวไล่เองมันเล่นในไฟไป
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะก็ไม่ดีฮัลโหล
ตายเหี้ยกากไอ้สัตว์
ชอบ
ยิงหน่อยกลางไฟยิงให้กูหน่อยกลางไฟยิงให้กูหน่อยกลางไฟยิงหน่อยขอปืนด้วยเหลสอ่ะขอปืนด้วยคนนึงปืนปืนขาตายอ่ะเร็ว
ชุบเลยชุบเลย
เลสเลส
เพื่อนเล่นมีดเลยชุบเพื่อนให้หมดเล่นมีดเลยชุบเพื่อนให้หมดใครตายมึงเด้งเลย
ปิดดีเฮียหัวฟ้าเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ข้างหลังหน่อย
พี่ตาไอ้เฮียกากจัดไม่มีอะไรเลย
สถานการณ์ไม่ค่อยเป็นใจเอาขึ้นรถไปก่อน
ไม่อยากรู้จริงๆเลยเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนไม่ห่วงทิ้งไปไหนกันวะไอ้เหี้ย
แคสไอ้เหี้ย
ร้อนนะนะ
หน่อยยิง
เฮ้ยทำไมอ่ะเมื่อกี้นี้เราอยู่กันเยอะไม่ใช่เหรอทำไมเหลือกันแค่นี้อ่ะ
เว้ยแม่ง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 แตกกันไอ้เหี้ยไม่รู้มันจะแยกรีบแยกไปไหนวะไอ้เหี้ยเพื่อนยังบวกไม่หมดเลยไอ้เหี้ยแม่งรีบแยกหนีไปละไอ้เหี้ยทำไมไม่รวมกับเพื่อนก่อนวะกูกลัวไอ้เหี้ยมันวะไอ้เหี้ยแม่งเรามาถามว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนทำไมไม่ตามไม่ทัน
ออกยังไหว
ออกออกขับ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 ออก
ของผมออกมาแล้วนะกระสุนผม
ห่วยเอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยที่เดิมมัน
ฟังกูฟังกูออกมาโดนห่อไม่เป็นไรเดี๋ยวรออุ้มส่วนเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้พวกคนคนคนที่ถามว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะมึงไม่ได้รวมกับเพื่อนตั้งแต่ตอนแรกเหรอ
ถามทำไม
เมื่อกี้ถ้ามันเล่นได้นะ
เหี้ยเขารวมกันอยู่ตรงตอนแรกเขาบวกกันอยู่ตรงปลาย